<laughs> สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH นารุโตะสุดยอดการ์ตูนที่ทำให้หน้าฝนของกูนั้นเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเข้าห้องน้ำยังต้องมีระแวงกบ แต่เดี๋ยวนี้นั่งปล่อยจะกะเล่นกับมันละไอความประลิ้วประแหลกแปลกประหลาด เอากบหน้าอิ่มขนมจีบใส่กิโมโนยืนโปรโมทสำนัก เนี่ยโคตรเอกลักษณ์คนก็เลยจำติดตาแบบงงๆ นี่ยังไม่นับชื่อเท่ๆในเรื่องที่กูไม่รู้ว่าคนแปลมึงไปอ่านวรรณกรรมผลิตพลอมาเหรอแต่ละชื่อมึงเอ้ยกระจกเงาหมื่นบุปผาทุกอย่างยี่สิบเทวีสุริยาปราคาเงี้ยและสิ่งที่กูอยากบ่นในนารุโตะเนี่ยมีประมาณ สองสาม เรื่อง และเครียดทุกไตรมาสในการย้อนกลับไปดู คือต้องบอกก่อนว่ากูแค่วิจารณ์ในสิ่งที่กูคิด ในฐานะแฟนคลับอีกต่างหาก จะมาบอกว่ามึงไม่ชอบมึงก็แค่ไปดูเรื่องอื่นบ่ได้เด้อ มาเรื่องแรกนารุโตะตามง้อซาสึเกะตอนแรกอะเข้าใจได้ซาสึเกะมันอยากเก่งเพื่อที่จะได้ไปงำหน้าไออิทาจิพอมาเจอหลวงพี่โตกูเท่านั้นน่ะซึ่งไอเกะนินสามตัวไอโตะซาสึเกะซากุระวันๆพวกมันทำอะไรกันน่ะสุ่มดูแมวหาของป่าวางแผนเปิดหน้าจานคาคาชิเนี่ยอ๋อนินจาที่จะไปสู้กับผู้ใช้เนตรวงแหวนก็ขนาดจานคาคาชิลองเจิมแค่รอบเดียวเป็นไงนอนใช้สิทธิ์ปัดทองตึกผู้ป่วยในเป็นเดือนๆน่ะซาสึเกะมันก็เริ่มคิดได้แล้วเอ๊ะไม่ใช่แล้วเนี่ยบวกก็เห็นนารุโตะใช้กระสุนวงจักรเจาะแทงน้ำอีกเลยตัดสินใจตามโอโรจิมารุไปนารุโตะรู้ว่าเพื่อนจะออกจากหมู่บ้านก็ช่วยกันตามหาพาเพื่อนมาเป็นภาระอีก สามสี่ คนซึ่งผมว่าแค่นี้กำลังโอเคละอารมณ์อร่วยให้มากสุดนั่นก็คือตอนเข้าเรื่องชิปปุเนนนั่นนะตอนเจอซาสึเกะที่พาซากุระไปด้วยแล้วก็มีซาอิเพิ่มเข้ามาไอซีนนั่นนะมีปากเสียงกันและซาสึเกะจะชักดาบดีซาอิเนี่ยมันมาช่วยเพราะหลวงพี่โตกูตอนนั้นยืนขี้ขึ้นหัวอยู่แม่นางซากุระก็แบตหมดซึ่งความเป็นจริงแล้วตอนนั้นควรที่จะล้มเลิกได้แล้วมึงจะทำอะไรเรื่องของมึงกูขอพอแค่นี้แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นจะเอาอยู่ฮะนะตามหาซาสึเกะซาสึเกะซาสึเกะอยู่ไหนคือกูโคตรอึดอัดอะจริงนะมันเริ่มงี่เง่าแล้วอะจะข้ามตอนนี้ไปก็ดันพ่วงเหตุการณ์อันอื่นอีกไม่รู้จะข้ามยังไง พอรู้ว่าซาสึเกะเข้าแสงอุสาเลยมีการประชุมหัวหน้าหมู่บ้านจะจับไอเกะนั่งยางละเพราะมันไปป่วนคิลเลอร์บี <laughs> ก่อนโดนไล่เหิบมาแล้วคุณหลวงประดิษฐ์นารุโตะทำไงครับกราบตีนพี่ชายคิลเลอร์บีเฮ้ยเดี๋ยวผมจัดการเองได้ไหมไม่ต้องยุ่งได้ไหมพี่ชายคิลเลอร์บีพูดนะฮะซอบปะซอในเชิงที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของพวกมึงนะแต่ทำไมทำไมแค่นินจาถอนตัวคนหนึ่งนะมึงยังทำให้เรื่องบานปลายจนถึงขั้นไปละลานคนอื่นได้เข้าแสงอุสาอีกมันไม่ใช่แค่เรื่องหมู่บ้านใครหมู่บ้านหนึ่งมันคือส่วนรวมแล้ว ซึ่งนารุโตะมันกำลังเอาคนทั้งหมู่บ้านไปเสี่ยงกับเรื่องส่วนตัวของมัน แล้วมาอ้างว่าซาสึเกะเป็นคนเดียวที่เข้าใจมัน เฮ้ยไม่ใช่แล้ว มึงจะเป็นโฮคาเงะแต่เอาเรื่องส่วนตัวมาก่อนส่วนรวมเนี่ยนะ คือง่ายมากนะ มึงแสดงสปิริตเลย ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมเด็ดขาดไม่พอ ถ้าพวกคุณมีแผนอะไรนะใส่ไปเลย เดี๋ยวผมช่วยเอง เพราะไม่มีใครรู้จักซาสึเกะเท่าผมละ ถือซะว่าเป็นการไถ่โทษกับเรื่องราวทั้งหมดตาอันนะสู กูรู้เลยที่นารุโตะ act อาร์ smart guy ดื้อดึงจะเอาให้ได้เนี่ยส่วนหนึ่งอีแม่นางซากุระให้ท้ายมัน คือถ้าเป็นเพื่อนคนอื่นอย่างชิกามารุบอกเนี่ย จะถือว่าไอ้นี่ไม่เข้าใจกู แต่กับซากุระที่ผ่านทุกข์ผ่านโศกมาด้วยกัน อาจจะฟังก็ได้ หลายคนรำคาญตัวละครซากุระ กูไปอ่านคอมเมนต์โอ้โห ด่ายังกับมันไปเปลี่ยนเพศสภาพผัวมึงอย่างนั้นนะสำหรับผมตอนนี้เฉยๆ แค่ไม่ชอบซากุระช่วงเด็กที่ด่านารุโตะกำพร้าพ่อแม่นู่นนี่นั่น แล้วซาสึเกะเปิดรามแปดปีดสวนคืน ซากุระเธอนี่มันน่ารำคาญ ซีนที่กูเกลียดเลยนะ คือตอนที่ซากุระอยากหยุดนารุโตะเลยบอกรักแม่นเลย กูสัมผัสได้เลยว่าอีแม่นางคนนี้เล่นกับใจคนล้ำไปละ โดยไม่นึกถึงคนอื่น ตั้งแต่เด็กนี่แทบจะสิงอยู่ในกระเป๋าหลังซาสึเกะแล้วอะนารุโตะไม่เคยสนใจ มีหนำซ้ำยังฝากฝังนารุโตะเรื่องซาสึเกะอีก คือตัวเองทำไม่ได้ไง เลยยืมมือคนอื่นเพื่อสนองตัณหาตัวเอง ถ้ามึงจะห้ามนารุโตะตามหาซาสึเกะนะ มึงควรห้ามตั้งนานแล้วค่ะ แก้ข่าวนิดนึง หลายคนบอกซากุระไม่เก่ง เทียบกับนารุโตะซาสึเกะเนี่ย สงครามต่อให้มึงต่อยหมัดเดียวแล้วไฟพระอาทิตย์เหลือเท่าแปมโซนะ ใครจะมารักษามึงตอนมึงบาดเจ็บ มันต้องมีหน่วย support ดีวะ แค่ซากุระมันไม่รับรักนารุโตะเฉยๆ จะบอกว่านารุโตะอุตส่าห์ทำดีแทบตาย ในชีวิตจริงมึงทำดีกับเขา แทบจะเป็นพระอรหันต์อยู่ละ เขาเคยสนใจไหม
Not quite.
ซึ่งกูก็งง ถ้าจะให้ฮินาตะเป็นนางเอก ไม่ไม่ให้ซีนเยอะกว่านี้วะ กูติดตรงนี้มากกว่ารักสามเศร้าของพวกมึงอีก ให้เราเห็นความสัมพันธ์ของตัวละครอีกสักซีซั่นหนึ่งน่าจะดี เหมือนยัดเข้ามายังไงก็ไม่รู้ จู่ๆพ่อมามีบทเด่นใน The Movie แล้วสองพระนางก็รักกันเสย เทคนิคการดูการ์ตูนนารูโตะสำหรับของผมนะ คือถ้าคุณไม่ซีเรียสการ์ตูนให้ดูยังไงก็ตามนั้นเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ แต่สำหรับมือใหม่ที่อยากจะดู และชาวช่องเก้าการ์ตูนทั้งหลาย เวลาดูเนื้อเรื่องกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลย ให้ลากจบณอีเวนต์ตรงนั้นก่อน เพราะมันจะหาเหลี่ยมย้อนเวลา เดี๋ยวมึงจะเสียอารมณ์ ผมแนะนำว่าให้ดูส่วนย้อนเวลาเนี่ยทีหลังดีกว่า ซึ่งเรื่องนี้เล่าย้อนอดีตโคตรพ่อโคตรแม่ ตั้งแต่มึงอยู่ในตู้อบยุคกรุงศรีนู่นน่ะ โดยเฉพาะอีคู่บ่าวผ้ามัดย้อมกับมาสค์ไรเดอร์ผีตองเหลืองตาเดียว คาคาชิโอบิโตะ กูจะเรียกมึงโอบิตะแล้วเนี่ย นั่ง time machine ย้อนเวลาอะไรอยู่นั่นน่ะการ์ตูนยุคนี้กูให้ไม่เกิน สาม ตอนในการเล่าย้อนเวลา หรือประวัติของตัวละคร แต่ซังข้าวโพดนี่มาเป็นซีซั่น นี่ยังไม่นับรวมป่าปลายที่มันมาคั่นก่อนหน้านี้นะ ยิ่งช่วงสงครามโลกนินจานี่หนักเลย จริง ๆ มันก็มีแค่สองทางเลือกของการ์ตูนยาวในสมัยนั้น ไม่หนึ่งก็ยืดการต่อสู้ยาวๆไป เหมือนดราก้อนบอลวันพีซอ่ะสองมันก็เหมือนนารูโตะนี่แหละ ซึ่งผมรู้สึกว่าแบบนารูโตะเนี่ยดีกว่า มันยังพอหาตอนข้ามไปได้ไง เฮ้ย อันนี้มันย้อนอดีตกูข้ามไปก่อน ดูปัจจุบันก่อนเงี้ย ส่วนข้อที่หนึ่งมึงจะข้ามยังไง อย่างวันพีซดราก้อนบอลเนี่ยไหนยืดไร้สาระไหนมีสาระ บางทีกูข้ามตรงนี้ไปอาจพลาดอะไรสำคัญสำคัญก็ได้ ก็มีแค่นี้แหละที่ผมอยากจะบ่น บางอย่างที่ผมพูดไปเนี่ย หลายๆคนอาจจะชอบก็ได้ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามึงพูดเกินไป แต่แค่ผมอะไม่ชอบแค่นั้นเอง ไลค์แชร์ sub เลยเนอะชาวไทยพื้นเมียง วันนี้ข้าเจ้าไปละเด้อเจสี่น้ำหมดอดแดก